สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาเล่นนำพ่อสินก็เลยมาเอาองุ่นให้พี่น้องเบิ่ง องุ่น พอเราปลูกข้างบ้านเราว่าสวนพ่อสิน นี่ครับเดี๋ยวองุ่นสี่เอาพอแล้วว่าองุ่นสี่เดือนครับบางทีล่ะ องุ่นสี่เดือนสิใหญ่ไวเด้อครับพี่น้องบางทีล่ะ อืม นะครับองุ่นสี่เดือน ได้ยินแต่เพิ่นว่าองุ่น ประมาณ เจ็ดแปดเดือนนี่ มันสิเป็นติดลูกเลยพี่น้ององุ่น หน่วยมันสิเต็ม โล่งเลยตอนพี่น้ององุ่น พื้นที่กับว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดโครงหลังคานะครับ โครงหลังคาหลังคางนี่นี่เด้ครับออกหน่วยนะครับนี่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 ครับพี่น้องเบิ่งโอ้ย เออหัวพันหยังนะพี่น้อง ถ่ายนี่ องุ่นออกหน่วยแล้วครับ องุ่นสามสี่เดือนครับ พันธุ์เขียวๆนี่บ่ฮู้กันว่าพันธุ์หยัง ได้ครับมามาเบิ่งทุเรียนกันเลยมาแวะเบิ่งทายนำครับพี่น้อง เพิ่นปลูกประมาณห่างสามเมตรครับมันเดี๋ยวนี้จะต้นหนึ่ง เจ็ดแปลงนี่ประมาณสิบสี่ต้นครับนี่ อืม เทคนิคก็สิมีหลายเทคนิคเนาะเทคนิคเพิ่นเด็ดยอดออกหรือตัดใบออกเอาหน่วยบ่ฮู้กันครับเทคนิคการดูแลองุ่นครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเป็นหน่วย เป็นหน่วยหลายๆอย่างสิมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ครับ นี่คือองุ่นปลูก เพิ่นก็เฮ็ดโดมแบบง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดหลังคา เป็นเสาเหล็กแล้วก็ไม้ไผ่นี่ครับนี่นี่เสาไม้ไผ่ก็มี แต่ว่าให้ดีกะ เพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิใส่เสาเหล็กครับเพื่อหยัง เพื่อมันบ่ผุนี่ตัวนี้เสาไม้ไผ่มันสิมีมอด ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดเสาเสาเหล็กกันครับเสาเหล็กเฮ็ดโครงเหล็ก ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเสาไม้ไผ่ ทดลองตัวกลางเป็นเสาเหล็กเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเป็นเสาเหล็ก เสาเหล็กโค้ง ยืดครับ แปลงนี่สิบสี่ต้นนะครับองุ่น อืม ปลูกองุ่นนี่ปลูกแต่ว่าต้องมีหลังคาเลยครับพี่น้อง ที่ปลูกองุ่น ต้องมีหลังคาแต่ว่าคือเป็นหน่วยไว้เด้ครับผมก็บ่ฮู้กัน ต้องไปศึกษาอีกครับการที่ ปลูกองุ่นหลายๆสวนเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้มันต้องเฮ็ดกะ ต้องเฮ็ดเป็นหลังคานะพี่น้อง ต้องเฮ็ดเป็นหลังคา ให้เป็นหลังคา หลังคาเพิ่นเป็นหลังคาคือผ้า ผ้าแบบเป็นพลาสติกนะพี่น้อง เป็นผ้าพลาสติก ทางข้างก็จัง ทางข้างก็ใส่สแลมครับมุงเอา รู้สึกว่า เบิ่งแล้ว โดมมันสิน้อยเลยครับนี่ กิ่งมันเต็มหมดละอืม องุ่น สามสี่ เดือนกิ่งเต็มหมดแล้วครับขึ้นไวแฮงครับ ว่านี้เพิ่นก็สิสั่งทั้งพุ่นล่ะครับทั้งเพจทั้งหยังพุ่นล่ะครับสั่งมาปลูกมันสิเป็นตอตอเสียบเด้อพี่น้ององุ่น องุ่นสิเป็นตอเสียบ องุ่นนี่เป็นพืชที่ ก็คือเบิ่งศึกษาอยู่เป็นพืชที่อายุ อายุก็สิ ยาวเนี่ยครับองุ่นเพิ่นว่าหลายปีครับ มันเป็นหน่วยแล้วเพิ่นก็สิแต่งใบตัดใบออกครับ รอรอบหน้า ครับ มันสิเป็นอายุที่ย้อนนี่ครับเดี๋ยวเสียเบิ่งบองช่วงเพิ่นเสียบต่อมาครับนี่ นะครับเป็นองุ่นเสียบต่อมาพี่น้องต่อมันอยู่รุมนี่พี่น้องมันเสียบต่อมา ก็ถือว่ามันขึ้นเร็วเด้อพี่น้อง มาตอนนั้นก็มา นิดหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายหรอก นี่ ขึ้นเร็ว สำหรับพี่น้องอยากปลูกองุ่นครับ ศึกษา ศึกษาหลายๆสวนนะพี่น้อง องุ่น องุ่นนี่ ตามที่เบิ่งมามันก็ว่าแปดเดือนพี่น้อง แปดเดือน ใช้เวลาบ่โดนครับแปดเดือน แปดเดือนนี่สามารถ ได้ กินผลผลิตได้ครับ แต่ว่าก็ต้องมีเป็นโค้งเฮ็ดเป็นโค้งแบบนี้ก่อนครับ ทางกลางก็แอมสแลมมาครับผู้ลางคนก็เอา ตะข่ายแบบใดก็ได้ครับทางข้างให้โล่ง แบบเป็นสแลมกันข้างครับ นี่ระบบน้ำก็เป็นสปริงเกอร์ต่อต้นนะพี่น้อง เป็นพืชที่ แถว อุบลเฮาอำเภอเมียนยังกำลังเริ่มปลูกกันแน่เลยครับแต่ว่ากับ หน่อยแห้งครับ มีสวนไหน เป็นหน่วยก็ยังสิไปอัปเดตไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ฮู้ว่า สวนไหนเป็นเป็นหน่วยแน่ แล้วนี่ แต่ว่าก็จะไปถ่ายแบบสวนแบบหน่วย งามๆมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกศึกษา ถ้าพี่น้องอยากปลูก พืช เศรษฐกิจพืชทดแทนเราสามารถปลูกได้หลายพืชครับบ่แม่น บ่แม่นสิปลูกแต่ ทุเรียนปลูกมะเงาะปลูกหยังเราก็สามารถปลูกบ่ในพื้นที่เราว่างๆครับข้างบ้านเพราะเพราะเราก็ปลูกทุเรียนหลายเลยนี่แต่ว่าเราก็ มาปลูกอยู่นี่สอง โดมเป็นปลูกองุ่นนะพี่น้อง ปลูกองุ่น สองโดมไว้ สองโดมนี่ก็จะคอย รอดูกันไปว่ามันสิติด หน่อยหรือติดหลายบ่ฮู้กันว่ามันเป็นจังไดตาดอกมันบ่ทันเห็นนะครับพี่น้องตัวนี้มันก็อายุมันยังหน่อยพี่น้อง องุ่น พอว่าสี่เดือนเนาะ องุ่นสี่เดือนก็คิดเบิ่งเอาครับมันขึ้นข้างละ ข้างมันก็สิเป็นลวดเด้อพี่น้องนี่เป็นลวด มันก็สิย้ายแล้วก็สิมัดมา นี่ตัวนี้เป็นเป็นสลิงครับพี่น้องก้านงาใหญ่นี่เป็นสลิงครับนี่เป็นสลิงแล้วก็ ให้มันมานำสลิงครับ บานนี้กิ่งหน่อยมันก็สิออกไปนำมันนะครับ เทคนิคการปลูกองุ่น เดี๋ยวสิไปหา ให้พี่น้องมึงอีดอกอืมเชื่อพี่น้องอย่าเฮ็ด ของส่องเกษตรทฤษฎีใหม่กับส่วนมาก หาถ่ายทุเรียนหยังนะพี่น้อง ถ่ายทุเรียนนี่ยังกันนะ องุ่นเนี่ยบ่ทันได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง กำลังมาถ่ายนี่นะครับพี่น้ององุ่นเริ่มปลูกใหม่ๆปลูกสี่เดือนครับแต่ว่ากิ่งพันธุ์มันก็สิพี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ดอก ที่เขาขายกันทั้งเพจทั้งหยังนะครับมีทรงมีหยังแล้วแต่สายพันธุ์บ่ฮู้ตัวนี้ว่าสายพันธุ์หยังขออนุญาตพอเรามาถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งว่าปลูกองุ่นนี่ใช้เวลาบ่โดนแต่ว่า มันก็สิใส่เห็ด เห็ดโดมเนี่ยครับ เห็ดโดม เห็ดหลังคานี่นะครับนี่ตัวนี้แปลงสิบสี่ต้นครับพี่น้อง <coughs> สิบสี่ต้น นี่มันได้ครับพี่น้องสิบสี่ต้น ทุกองุ่นสี่เดือน เป็นหน่วยแล้ว เป็นตังเงินแห้งครับก็จะเป็นไหว นะมันหยอดมันก็จะออกเดินไปเรื่อยๆครับเพิ่นนี่สิมัก สิบ่มักอากาศแบบแดดแห้งนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมุงโดมไว้ฮะ สิมัก แดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มั้งครับ การที่เฮ็ดองุ่นนี่ต้องมีโดมดินอาจสิบ่เรียกปานใดครับพี่น้อง ดินอาจสิบ่เรียกปานใด อาจสิปลูกได้คู่ดินแน่ก็ได้ เพราะว่า ก็เคยเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นปลูกดินทรายดินหยังดินถมที่เพิ่นก็ปลูกได้ครับ มันที่อยู่ที่การดูแลนี่มั้งครับ <coughs> นี่แหละครับ องุ่นครับ แล้ว <coughs> องุ่นสามสี่เดือนเป็นหน่วยครับนี่อันนี้มันจะเป็นแซงหนึ่งครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ดูถ้ามัน นี่ครับ องุ่นสี่เดือนเป็น เป็นหน่วยครับ บ่ฮู้ว่าตัวนี้เพิ่นใส่ปูดปุ๋ยสูตรหยังแหน่ก็บ่ฮู้ มันก็สิมีเร่งดอกเร่งหยังนี่แหละพี่น้อง การเฮ็ดองุ่นครับ ตัวนี้ไผพื้นที่บ่หลายว่างๆเฮ็ด เป็นผสมผสานนะ ครับพออยู่นี่นะปลูกเบิดคุอย่างมันปลูกแต่องุ่น ปลูกหอดสลัดครับอันทั้งอันผลไม้ทั้งไต่นะครับหน่วยเป็นน้ำนะเอิ้นอิหยัง ผลข้างหลังพอแล้วปลูกเบิดคุยางครับอยู่นี่ คลิปนี้ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเกี่ยวกับเห็ดองุ่นนี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิไปหาประสบการณ์อยู่ครับ ไปหาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าวิธีปลูกจังใดดูแลจังใด ตัวนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คร่าวๆครับ ว่าปลูกสี่เดือนคือใหญ่ไว้เดี๋ยวนะพี่น้อง ต่อไปก็สิไปหามาลงพี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นปลูกจังไดมันจักเดือนดูแลจังไดแล้วสิไปหา มาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกมีโอกาสครับ สวนองุ่นนำครับครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ